ผมแทบ นะ อยากจะหยุดอ่านข้อมูลนี้เลย อ่ะเพื่อนๆเราตื่นเต้นไปด้วยกัน นะ ภาพวัตถุมงคลที่มีอยู่ในวัดกลางในอดีต ครับ นะฮะเราตื่นเต้นไปด้วยกันครับ ผงยาหลวงปู่บุญ นี่ลายมือจานหลวงปู่บุญ ผมไม่รู้จะกล่าวขอบพระคุณพี่สุพนัทยังไง ที่ชัดเจนนะ แต่พ่อค้าพระก็อาจจะ ไม่รับข้อมูลเหล่านี้ แต่เนี่ยผมบอกเป็นข้อมูลที่ทำให้คนได้เห็นข้อมูลนี้แล้ว เขาเรียกว่าหูตาสว่าง พิมพ์แบบนี้ออกมาจะไม่ถูกตีเก๊หรือ เห็นไหมเนื้อผงยามีหลายโซน มีหยาบ มีละเอียด มีหยาบ ลีลาหนังตะลุง อันนี้จานพุทธสังมิ อันนี้จานอรหัง อิสวาสุมะอะอุ อ่ะพิมพ์นี้ใครจะบอกไม่ใช่ปู่บุญครับ มีพิมพ์แปลกๆเยอะอันนี้เนี่ยอย่างเงี้ยพิมพ์เนี้ยก็ไม่ค่อยเจอกันเจอมาตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรับเป็นปู่บุญหรือเปล่า ยอดขุนพล เนี่ยอย่างเงี้ย เจอตอนเนี้ยจะรับเป็นปู่บุญไหมอย่างเงี้ยเจอตอนเนี้ยจะรับเป็นปู่บุญไหม เนี่ยผงล้วน แต่ดูหน้าพระเนี่ยครับศิลปะ กับลีลาตะลุงเลยเกตคด แป๊บหนึ่ง นี่ดูศิลปะหน้า เห็นไหมฮะ เนี่ยก็ปูบุญ เดี๋ยวนี้จะรับเป็นปูบุญกันไหมถ้าออกมา เดี๋ยวก็บอกพิมพ์ไม่ใช่อีก นี่ก็ปูบุญนะครับ อันนี้ผมแบ่งแฟนเพจไปแล้วยอดขุนพล พระปางห้ามสมุ ที่ข้างในจะมีของนะ พระปางห้ามสมุ นะ ปีเถาะ นพศก 2470นะครับ โอ้ขอบคุณมากๆครับที่วันนี้ นะฮะ ปูบุญมีลูกอมนะครับ ที่ได้เปิด นะ โลกทัศน์แห่งความรู้ นี่มีรูปถ่าย หลวงปู่เพิ่ม นี่ประหลัดบุญมีปู่เพิ่มหลวงตามูล ดูดิฮะ รูปถ่าย พี่เขาอะละเอียดมากนะโยงให้หมดเลย ท่านใดเป็นท่านใด ที่มีความสำคัญอยู่ในรูป ไม่รู้จะกล่าวคำว่าขอบคุณยังไงฮะ ต้องขอบคุณที่ทำให้ผม ฉลาดขึ้น ในเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลวัดกลางบางแก้ว เพื่อนๆกดหัวใจกด9ให้พี่สุพนัทหน่อยครับผม ผมว่าข้อมูล นะ เราหาชมไม่ได้หรอกครับตอนนี้ นี่หลวงปู่เจือนี่ท่านนี้อาจารย์ใบท่านนี้ พี่เขาทำให้อย่างโอ้โหแบบ ละเอียดมากอะครับ กดขอบคุณพี่เขาหน่อยครับ นี่ พระธรรมธรมูล พระธรรมธรคืออะไร พระธรรมพนรคือถูกตั้งเป็นผู้คุมฝ่ายธรรม พระวินัยธรตั้งเป็นผู้คุมฝ่ายวินัย พระธรรมธรพระวินัยธรเป็นฐานานุกรมของเจ้าคณะจังหวัดครับ ฉะนั้นพระธรรมธรเนี่ยเป็นสมณศักดิ์ นะของผู้ให้ดูแลฝ่ายพระธรรม นี่ ปู่เพิ่มบวชฉายาปุญ นะ ปุญญะ วัสโนสมเด็จสังฆราชแพรบวชให้กรรมวาจาจารย์นี่อันนี้ ใบสุทธินะครับ อันเนี้ยคือ ใบสุทธินะ ตอนบวชนะ คุณเห็นไหมฮะ เนี่ยฉายา บุญยะวัสโนเนี่ย นะอุปชาสังฆราชแพรบวชให้นะ ตั้งแต่ยังเป็นพระวรรณรัตน์นะครับ เป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์ นี่พระครูทักขิณานุกิจพ่อผัน เป็นพระ อนุสาวนาจารย์ นี่ใบเกิดปู่เพิ่มนะ ไม่ใช่ใบเกิดใบสูจิบัตร อันนี้น่าทำประมาณปี นะ7 กว่า ถามทำไมทำปี7 กว่า เพราะว่าการทำสูจิบัตรพระเครื่องอ่ะ เริ่มในประมาณปี70 71คือนะบวชมาแล้ว นะปี60ยังไม่มีการให้ทำสูจิบัตรพอปี70หรือ71เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมีการประกาศให้ทำสูจิบัตรก็ ต้องเขียนเรื่องราวย้อนอดีตไป นะลงนามสมเด็จพระวรรณรัตน์เนี่ยสังฆราชแพร นะอ้าว โหมีทุกสิ่งทุกอย่างครับที่ นี่ ตะกรุดหลวงปู่เพิ่ม ที่บท ที่บท ที่กอกประหลอด ที่ทำผงยา โอ้ยผมชอบข้อมูลนี้มาก นี่ฮะ นี่ปู่เพิ่มบทยาเอง เนี่ยประหลัดใบนั่งอยู่ อาจารย์เชงปู่เพิ่ม เป็นข้อมูลที่ไม่น่าจะหาชมได้ที่ไหนแล้วนอกจาก ที่พี่สุพนัททำมาให้ผม ขอบคุณมากๆนะครับ ดูฮะวิธีการทำวัตถุมงคลท่านต้องสวด ท่านต้องลง ท่านต้องปิด ไม่ง่ายครับ โอ้โห ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ เบี้ย นี่เบี้ยเนี่ยเขาจะอุดหัวอุดท้ายเหมือนกับ กระจับอะฮะ แล้วกอกประหลอดก่อนจึงจะเอาชันลงหัวท้ายเนี่ยดันปิดกลับเข้าไป นี่ พอเสร็จแล้วปุ๊บมาตี โอ้ขั้นตอนละเอียดมากครับผมบอกเลย ตีแล้วมาถัก เบี้ยเปื่อย เอาละครับผมว่า นะ ถ้านำข้อมูลนี้ นะ มาทำเป็นเรื่องราวผมว่า น่าจะตื่นเต้นไม่ใช่น้อย นะนี่เพราะกัน วัดพระประโทน ผมถือว่า เป็นข้อมูลที่แทบจะทำให้ผม นะ หยุด นะครับ อยากจะหยุดไลฟ์ไม่นั่งอ่านข้อมูลเลยสังฆราชแพรปู่บุญ เนี่ยอาจารย์พาวัดระฆัง อาจารย์ชุ่มพระประโทน อันนี้มีศักดิ์เป็นหลานพ่อแช่มวัดตากล้อง นี่พ่อยิ้ววัดแค พ่อยิ้ววัดแค นะ นี่พ่อยิ้ววัดแค อาจารย์ หลวงปู่บุญ พ่อแช่มนี่ไง พ่อแช่มวัดตากล้อง มีความเกี่ยวพันกันหมดครับ พ่อเงินระยะหอม ท่านยังหนุ่มอยู่เลยตอนนั้นนะ พ่อพิงค์วรจันทร์ หลวงปู่บุญนี่พ่อเงิน โอ้เพื่อนๆอ้าว นี่ครับท่านเจ้าคุณ นะท่านเจ้าคุณพระมหาสุรศักดิ์ ได้ไปเรียนวิชาทำเบี้ยจากวัดกลางบางแก้ว ผมว่า เนี่ยเป็นข้อมูลที่เนี่ยอาจารย์คงสัญญา เนี่ย เสกประหลอดใส่มือแล้วก็หยอดลงไป โอ้อิ่มกันเพื่อนๆวันนี้ผมคิดนะว่า นะครับนี่ปู่เจือ โอ้ผมอ่าน จบ ผมก็ นะแทบจะนะครับ เหมือนกับได้ยั่ง นะ time machine ย้อนไป เป็นศิษย์สายวัดกลางบางแก้วกันเลยทีเดียวเชียว นี่ภาพหลวงปู่บุญ ท่านยัง พรรษาไม่เยอะ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีครับ นะไม่รู้จะขอบคุณยังไงดี อ้าวโอเคครับเพื่อนๆ